โอ้โฮทำไมกลิ่นมันแปลกๆ น้ำมันเปรี้ยวมากเลยค่ะ โอ้โฮ คือแบบ มะพร้าวกะทิค่ะ ครั้งแรกกับการกินมะพร้าวกะทินะคะ อันนี้เคาะ ก่อนหน้านี้จนมันเริ่มแตกแล้วค่ะ เขาบอกว่าให้เคาะก่อนนะคะ เนื้อกะทิมันจะได้ฟู อ่ะ เคาะไปเลยจ้ะ ทำไมมันกลิ่นเป็น กลิ่นแปลกๆนะคะ มันเน่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แบบนี้ ฉ่ำๆเลยค่ะกะทิ ทำไมกลิ่นมันแปลกๆ ทำไมกลิ่นมันแปลกๆ เปรี้ยวอ่ะ น้ำมันเปรี้ยวมากเลยค่ะ มันบูดหรือเปล่าเนี่ย สั่งมาลูกละ250สภาพ น้ำมันเปรี้ยวมากเลยค่ะ หรือว่าเขากินกันแบบน้ำเปรี้ยวๆแบบเนี้ย มัน อุ๊ย แบบนี้มันเสียหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห เสียดายเลยค่ะ มันก็จะจืดๆนะคะ แต่ว่ามันเปรี้ยวค่ะ มันน่าจะบูดแล้วแหละ อ่ะ เขาบอกว่าใส่น้ำแดง กินมันบูดๆแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำแดงลงไปจ้ะ ไม่ใช่กระเท้า ไม่ใช่มะพร้าวกะทินะคะ มะพร้าวบูด เปรี้ยว ทำไมไม่เหมือนที่เขากินกัน ส่งมะพร้าวบูดไปทำไมเนี่ย โอ้โฮ คือแบบ ดูข้างในค่ะ อื้อฮือ กะจะมารีวิวแบบ กะจะมารีวิวมะพร้าวกะทิแบบเนื้อฟูๆ นุ่มๆ เหมือนที่เขากิน เหมือนที่เขารีวิวกัน ผิดหวังมาก อื้อฮือ อื้อฮือ เสียความรู้สึก อื้อฮือ 250 ค่าส่งอีก 70 บาท พอแล้วค่ะ จะท้องเสียไหมเนี่ย อื้อฮือ ครั้งแรกก็เข็ดเลยค่ะสำหรับการกินมะพร้าวกะทิ สั่งมา อื้อฮือ ไม่ผ่าน บูด ดูข้างในค่ะ อื้อฮือ